หลังจากการนำเสนอข้อมูลเส้นทางการเดินทางข้ามแดนกัมพูชามายังไทย ซึ่งมีขบวนการนายหน้าตามภาษากัมพูชาที่เรียกว่าฮิวทำให้ทราบถึงขั้นตอนได้ไม่ยากนะครับในการเดินทาง และด้วยเหตุผลนี้เองก็เป็นสาเหตุหนึ่งในการปฏิบัติงานผลักดันกลุ่มคนขอทานกัมพูชาหน้าซ้ำไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร วันนี้คุณพรทิพย์ม่วงใหญ่พาคุณผู้ชมไปลงพื้นที่จุดส่งกลับที่จังหวัดปอยเปตนะครับ ติดตามได้จากรายงาน
ตลาดมงกลปอยเปตจุดรวมพลของแรงงานและขอทานที่ถูกทางการไทยผลักดันกลับภูมิลำเนา ตามขั้นตอนปอยเปตเซ็นเตอร์จะทำการคัดกรองประวัติคัดแยกจังหวัดตามภูมิลำเนาของแต่ละคน กรณีเด็กและผู้หญิงที่ถูกค้าแรงงานหรือค้ามนุษย์จะถูกส่งต่อให้องค์กรเอกชนเป็นผู้ดูแล
บอกนะ
นายโซเพียสวงผู้จัดการระดับภูมิภาคหน่วยงานดูแลเด็กและสตรีจากความรุนแรงหรือ
คือบางเด็กนี่มาถูกส่งมากัมพูชานี่พ่อแม่ยังอยู่ที่เมืองไทย
ซีดับเบิลยูซี
และก็มีมีเอ่อ
ซีเล่าว่า เด็กขอทานกัมพูชาในไทยที่เข้าดูแลได้รับช่วงต่อจากปอยเปตเซ็นเตอร์เป็นเด็กที่มีอายุตั้งแต่ แปดถึงสิบสอง ปีในจำนวนนี้ร้อยละแปดสิบติดตามพ่อแม่ไปทำงานในเมืองไทยส่วนขอทานที่เป็นผู้ใหญ่นั้นยังไม่มีหน่วยงานใดบันทึกประวัติหรือควบคุมส่งคืนภูมิลำเนา บ้านเช่าที่เป็นห้องสี่เหลี่ยมขนาดเล็กมุงด้วยหลังคาสังกะสีบางหลังมุงด้วยแผ่นยางตั้งในที่เอกชนไม่ห่างจากชายแดนราคาเช่าเดือนละห้าร้อยบาท ที่นี่เป็นทางเลือกของแรงงานกัมพูชาและกลุ่มขอทานที่รอโอกาสหวนกลับเข้าไทยอีกครั้งจึงก่อให้เกิดขอทานหน้าเดิม ไม่เพียงแต่กลุ่มขอทานและแรงงานผู้ใหญ่ที่รอการกลับเข้าไทยกลุ่มเด็กขอทานที่ไม่ได้ถูกส่งกลับมาพร้อมพ่อและแม่พวกเขาก็ปฏิเสธความช่วยเหลือจาก ซี ดับเบิลยู ซี ซี เพื่อรอโอกาสกลับเข้าไทยตามหาพ่อและแม่แต่สุดท้ายก็กลายเป็นเด็กขายดอกไม้หรือไม่ก็ขอทาน
แต่องค์กรนี่ไม่ไม่สามารถให้เด็กอยู่ที่องค์กรของเรานี่ ถ้าเด็กไม่ยอมนี่ก็ไม่ไม่สามารถบังคับได้นะถ้าบังคับอันนี้ผิดกฎหมายนะ งั้นที่ปอยแปดนี่ไม่มีไม่มีศูนย์ที่ดูแลเด็กๆจากเมืองไทยเลยครับมีแค่องค์กรสองสามองค์กรอะไรแบบนี้ครับ และ ถ้าเด็กยอมก็โอเคถ้าเด็กไม่ยอมนี่ก็ เราไม่สามารถ ทำงานกับเด็กได้แค่โอเคส่งไปบ้านแล้วก็สนับสนุนค่าเดินทางอะไรแบบนี้
การดิ้นรนเอาตัวรอดที่เป็นวิถีชีวิตของคนยากจนกับการห้ามปรามนั้นทำได้ยากเพราะพื้นฐานคุณภาพชีวิตของพวกเขายังไม่ดีพอการแก้ปัญหาขอทานต่างด้าวอย่างยั่งยืนนั้นต้องอาศัยความร่วมมือจากรัฐบาลทั้งสองประเทศ